สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวัง 8 โมงแล้วค่ะ หมอกก็ยังมีอยู่ค่ะนะคะโน่นไง บ้านแม่หวังก็มียังหมอกยังหนาอยู่เห็นไหมรถมาก็ยังได้เปิดไฟ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งที่อยู่น้ำโขงนะคะ ฝั่งติดแม่น้ำโขง เดี๋ยวจะเดินพาเดินไปดู ฝั่งแม่น้ำโขงก็ยังมีหมอกค่ะ นี่ไงคะท้องฟ้า หมอกยังมีค่ะ
เป็นฝั่งซ้าย
นี่ไงคะหมอกค่ะ ยังมีหมอกค่ะ ไปดูหมอกกันดีกว่า นี่นะคะ นี่ค่ะ มีแต่หมอก นี่นะคะ นี่มาดูหมอกกันค่ะ ดู นี่นะคะ สายแล้ว8 นาฬิกาค่ะ หมอกยังหนาเหมือนเดิมนะคะ หมอกหนาแน่นมาก จนมองไม่เห็น นี่คือศาลาที่ติดน้ำโขงบ้านแม่หวังนะคะ มาดูหมอกกันค่ะ นี่ค่ะ ทัศนียภาพ ตอนหมอกลง หมอกลงไม่ใช่ตอนเช้าเห็นไหมคะ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเกาะ นี่คือหมอกที่โอ้ยหนาขนาดนี้ค่ะ8 นาฬิกาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา มองไม่เห็นอะไรเอ่ยเลย มีแต่หมอกอย่างเดียว จ้ะก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าเราเอ๊ะ ทำไม8 นาฬิกาแล้ว หมอกยังหนาอยู่ค่ะ ที่แม่น้ำโขง